สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์
จี พี เอ็กซ์
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้จะขอมาพูดถึงประวัติรถมอเตอร์ไซค์ Bike History กัน โดยรถที่เราจะหยิบมาพูดในวันนี้ครับ เป็นรถที่ทางอเล็กลิน นักบิด แอล ซี อาร์ Honda ได้ขี่มันก่อนที่จะมีการเริ่มแข่ง Spanish จี พี สองพันยี่สิบสาม ที่สนาม เคเรส สุดสัปดาห์นี้ นั่นอาจจะทำให้หลายๆคนสงสัยครับว่ามันคือรถสกูตเตอร์รุ่นอะไรกันแน่ วันนี้เราเลยขอหยิบยกมาพูดกันหน่อย มันคือ Honda CN สองห้าศูนย์ รถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter ทรงอวกาศจากทางค่ายปีกนก เป็นมอเตอร์ไซค์ยุค แปดสิบ ที่ออกแบบมาได้อย่างโดดเด่นมากๆเลยครับ เมื่อเทียบกับยุคสมัยในช่วงเวลานั้น และแม้ว่าจะผ่านมา สามสิบ กว่าปีแล้วสำหรับ CN สองห้าศูนย์ ครับ ที่จริงมันมีจุดเริ่มต้นมาจากรถอีกรุ่นหนึ่ง ก็คือตัว ซี เอช สองห้าศูนย์ ที่มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ช่วงต้นยุค แปดสิบ ชื่อทางการค้าของมันคือ Honda Elite หรือว่า Spacy มันเป็นรถที่ไม่ได้รับความนิยมมากสักเท่าไหร่นัก แล้วก็ถูกซอยย่อยออกมาครับ มีตั้งแต่รหัส ซี เอช ห้าสิบ ซี เอช แปดสิบ ซี เอช หนึ่งสองห้า รวมไปถึง ซี เอช หนึ่งห้าศูนย์ จนมาถึงปี แปดหก ครับ ทางค่ายปีกนกก็ได้ทำการเปิดตัวรหัสใหม่ CN สองห้าศูนย์ หรือที่มีชื่อเรียกกันว่า Honda Fusion หรือ Honda Helix รวมไปถึงอีกชื่อหนึ่งคือ Spacio โดยชื่อเรียกนี้ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละตลาดประเทศที่วางจำหน่าย มีพื้นฐานแล้วก็แนวคิดที่มาจากรุ่นเดิม ถูกดัดแปลงให้เหมาะสมกับการใช้งานในเชิงท่องเที่ยวแบบเดินทางไกลมากยิ่งขึ้น มีการลดความสูงเบาะนั่งลงขยายฐานล้อให้ยาวขึ้น จะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการวางขามากยิ่งขึ้น รวมไปถึงมีการเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ทำความเร็วได้ดียิ่งขึ้น การทำตลาดของ Honda CN สองห้าศูนย์ นั้นถือว่าปังมากทีเดียวเลยครับ เพราะว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตลาดบ้านเกิดที่ญี่ปุ่น รวมไปถึงที่ยุโรป ซึ่งนิยมการใช้รถสกูตเตอร์กันอยู่แล้ว ขณะที่ฝั่งอเมริกาเองก็ไม่แพ้กัน โดยที่ target ลูกค้านั้นมักจะเป็นผู้ใช้วัยกลางคนที่ชื่นชอบการขับขี่ท่องเที่ยวเดินทางไกล แต่ก็ไม่อยากได้รถ cruiser คันใหญ่โตสไตล์อเมริกันที่จะต้องมากำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ ในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์สูบเดียว ระบายความร้อนด้วยน้ำแบบ Single Overhead Camshaft ปริมาตรครับกระบอกสูบ สองร้อยสี่สิบสี่ ซีซี ให้กำลังสูงสุด สิบเก้า แรงม้า พี เอส ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์สายพาน ซี วี ที แล้วก็ตัวถังน้ำมันนะครับ จะมีความจุอยู่ที่ สิบสอง ลิตร น้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม และความสูงเบาะครับ ถือว่าต่ำมากเลย เพียงแค่ หกร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรเท่านั้น รวมไปถึงตัว windshield ทางด้านหน้าครับ ก็จะมีหลายความสูงให้เลือกใช้เพื่อให้เหมาะสมกับการเดินทางไกล หรือใช้งานในเมือง ที่จริงตัว CN สองห้าศูนย์ ถูกวางแผนให้ยุติการตลาดไปตั้งแต่ช่วงปลายยุค เก้าสิบ แล้ว แต่เนื่องจากความนิยมของมันยังมีอยู่ครับ ทำให้ Honda ดึงมันกลับมาผลิตใหม่ และวางขายยาวเนื่องมาจนถึงปี สองพันเจ็ด ก่อนที่จะยุติการตลาดแล้วถูกแทนที่ด้วยตระกูล Forza ในปัจจุบัน สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามที่ Channel ของเรารวมไปถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ จี พี เอ็กซ์